หัวใจสำคัญค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ นั่นคือเมล็ดกาแฟที่ดีค่ะ เป็นกาแฟที่มีความหอมของอาราบิก้านะคะทำให้กาแฟแก้วนี้นะคะ มีความเข้มแต่ไม่ขมนะคะ มีความนุ่มนวลกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยนะคะ เมนูเสริมสร้างรายได้ในคลิปนี้ค่ะ อาจารย์จะมาทำกาแฟเย็นอเมริกาโน่ค่ะ จะนำช็อตที่มีความเข้มข้นสีดำผสมกับน้ำให้อร่อยอย่างไรนะคะ ลองมาชมกันในคลิปนี้ค่ะ หัวใจสำคัญค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ นั่นคือเมล็ดกาแฟที่ดีค่ะสำหรับเมนูอเมริกาโน่เย็นนะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้อาจารย์เลือกใช้กาแฟตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้คือโซเล่คาเฟ่แบล็คนะคะสำหรับเมล็ดกาแฟถุงนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าอาจารย์นำมาใช้จริงเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะ จุดเด่นนะคะ เนื่องจากเป็นอาราบิก้า blend กับโรบัสต้านะคะ และที่สำคัญคั่วปานกลางด้วยนะคะทำให้กาแฟถุงนี้ค่ะ มีความหอมเด่นของอาราบิก้า ถุงนี้ค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปมาชงช็อตกาแฟสำหรับเมนูกาแฟเย็นกันนะคะ ดึงด้ามชงออกจากหัวชงค่ะ ทำความสะอาดหัวชงนะคะ แล้วก็เช็ดเบ้าให้สะอาดเมื่อแห้งแล้วค่ะ เราจะใช้กาแฟ ยี่สิบ กรัม ดังนั้นอาจารย์วางบนตาชั่งก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ อาจารย์ใช้อุปกรณ์นะคะ นั่นคือ tamper เกลี่ย หมุนไปในทิศทางเดียวกัน สาม รอบค่ะ เพื่อให้หน้าเรียบ จากนั้น tamp กดค่ะ กดให้ตรงค่ะ โดยไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งให้หน้ากาแฟหรือก้อนเค้กมันแน่นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หมุนไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ในทิศทางเดียวกันแล้วก็วางค่ะ ทำความสะอาดหัวหูคอค่ะ step ต่อไปค่ะ flush ก่อนนะคะ เช็ดตะแกรงค่ะ ทุกครั้งนะคะ สวมเข้าไป อย่าลืมต้องกดชงทันทีนะคะ และสำหรับช็อตแก้วนี้ค่ะ เสร็จแล้ว วันนี้ค่ะสำหรับเมนูอเมริกาโน่เย็นอาจารย์นะคะ อาจารย์ใช้สูตร สิบหก ออนซ์ค่ะ ใช้น้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญนะคะ จะใช้น้ำดื่มเย็นก็ได้ หรือใช้น้ำดื่มอุณหภูมิปกติก็ได้ ที่สำคัญห้ามใช้น้ำร้อนเด็ดขาดนะคะ เพราะจะทำให้น้ำแข็งละลายเร็วนะคะ ทำให้รสชาติเสียนั่นเอง ส่วนผสมตัวที่สองค่ะ ใช้น้ำเชื่อมนะคะ สองปั๊มเรารู้จักส่วนผสมของน้ำเชื่อมอาจารย์ก่อนนะคะ วิธีการทำน้ำเชื่อมด้วยตัวเองค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งกิโลค่ะ ใส่น้ำร้อน เจ็ดร้อยมิลลิลิตร คนส่วนผสมให้เข้ากันจนละลายเป็นน้ำเชื่อมแบบนี้เลยนะคะ บรรจุใส่ขวดปั๊มค่ะ เพราะว่าง่าย สะอาด สะดวก สูตรนิ่ง และต้นทุนควบคุมได้ง่ายกว่านะคะ ส่วนผสมแรกนะคะที่อาจารย์จะใส่ลงไปในแก้วนะคะ นั่นคือน้ำเชื่อมก่อนนะคะ น้ำเชื่อมสองปั๊มค่ะ ขึ้นสุดลงสุดนะคะ จะเรียกหนึ่งปั๊ม จากนั้นค่ะใส่น้ำดื่มค่ะ สี่ออนหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ อาจารย์จะใส่น้ำแข็งลงไปที่ก้นแก้วก่อนนะคะ จากนั้นค่ะเราค่อยราดช็อตเอสเปรสโซ่ด้านบนนั่นเองนะคะ สำหรับ trick ของอเมริกาโน่เย็นแก้วนี้นะคะ ถ้าเราต้องการให้น้ำเชื่อมน้ำเปล่า แยกชั้นกับกาแฟที่อยู่ด้านบนนะคะ ต้องเอาความหนาแน่นลงก้นแก้วก่อน อาจารย์เลยเลือกใช้น้ำดื่มผสมกับน้ำเชื่อม แล้วค่อยราดช็อตเอสเปรสโซ่ซึ่งมีความหนาแน่นที่เบากว่านั่นเองนะคะ แล้วเราก็ได้อเมริกาโน่เย็นค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ